สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับพบกันอีกครั้งนะครับกับครูวิทยานะครับ ซึ่ง ในวันนี้นะครับครูวิทยาจะมาให้นักเรียนเนี่ยนะครับเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับสถานะของสารนะครับสารโดยทั่วไปนะครับรอบๆตัวเราเนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่มีมวลนะครับสิ่งที่มีต้องการที่อยู่นะครับสามารถที่จะสัมผัสได้นะครับนี่เรียกว่าสารนะครับหรือว่าสสารนะครับซึ่งหากเรามาแบ่งกลุ่มนะครับของสารที่เจอรอบๆตัวเราเนี่ยนะครับโดยใช้เกณฑ์นะครับตัวนี้เกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับเกี่ยวกับการจัดเรียงอนุภาคนะครับเป็นเกณฑ์ตรงนี้นะครับเราสามารถแบ่งสารเนี่ยออกได้เป็น3กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มแรกนะครับเราเรียกว่าสารที่เป็นของแข็งกลุ่มที่2นะครับสารที่เรียกว่าเป็นของเหลวนะครับกลุ่มที่3นะครับสารที่เรียกว่าเป็นแก๊สนะครับซึ่งนักเรียนทุกคนน่าจะได้สัมผัสนะครับเกี่ยวกับสารทั้ง3สถานะนะครับในชีวิตประจำวันของพวกเราอยู่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้มาเริ่มต้นกันนะครับที่ สารที่เป็นของแข็งนะครับ ของแข็งนะครับจะมีลักษณะของมันก็คือมันจะต้องมีมวลนะครับทั้ง3สถานะครับต้องมีมวลนะครับต้องการที่อยู่แล้วก็ต้องสามารถสัมผัสได้นะครับก็เพราะว่าทั้งของแข็งของเหลวและแก๊สเนี่ยมันคือสสารนะครับการมีมวลนะครับการมีที่อยู่การสัมผัสได้เป็นสมบัติเริ่มต้นของสสารทุกชนิดนะครับ ของแข็งจะมีรูปร่างและปริมาตรที่คงที่นะครับ ของแข็งอนุภาคมีการยึดติดกันอย่างหนาแน่นนะครับจนไม่สามารถที่จะเกิดการเคลื่อนที่ได้นะครับตัวอย่างของวัตถุที่เป็นของแข็งนะครับเช่นหนังสือนะครับทีวีกระดาษนะครับโต๊ะตัวนี้นะครับยางลบปากกานะครับข้อสังเกตของวัตถุที่เป็นของแข็งนะครับก็คือว่ามันจะต้องมีรูปร่างที่ชัดเจนนะครับรูปร่างที่แน่นอนนะครับแล้วก็รูปร่างมันจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะครับเราจะเรียกมันว่าของแข็งนะครับ เดี๋ยวนะครับหลังจากบรรยายตรงนี้เสร็จนะครับครูก็จะมีกิจกรรมมาสาธิตให้ดูนะครับว่ารูปร่างของของแข็งเนี่ยมันคงที่และคงที่อย่างไรนะครับ ประเด็นที่2นะครับในส่วนของของเหลวนะครับของเหลวก็จะเป็นนะครับ สารนะครับประเภทที่นะครับมีรูปร่างเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับรูปร่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามภาชนะที่มันบรรจุนะครับก็คือว่าหากมันอยู่ในขวดนะครับรูปร่างก็จะเหมือนขวดอยู่ในแก้วรูปร่างก็จะเหมือนแก้วนะครับหากอยู่ในแก้วรูปหัวใจนะครับรูปร่างก็จะเหมือนกับหัวใจนะครับรูปร่างจะเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุนะครับปริมาตรจะ คงที่นะครับปริมาตรจะคงที่ การจัดเรียงอนุภาคนะครับจะอยู่ห่างกันมากกว่าของแข็งนะครับอยู่ห่างกันมากกว่าของแข็ง ของแข็งนี่จะอยู่ชิดติดกันนะครับอนุภาคทุกอนุภาคจะอยู่ชิดติดกันแต่ของเหลวจะอยู่ห่างกันมากขึ้นนะครับการที่มันอยู่ห่างกันมากขึ้นนะครับนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ของเหลวนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นั่นเองนะครับเพราะว่าอนุภาคสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ แล้วก็นะครับระดับผิวหน้าของของเหลวจะอยู่ในแนวราบเสมอนะครับไม่มีว่ามันเฉียงนะครับไม่มีว่ามันโค้งนะครับไม่มีว่ามัน เป็นลักษณะที่ตัดลงมาไม่ค่อยเจอนะครับจะเจอผิวหน้าเนี่ยครับก็คือผิวด้านบนเนี่ยเป็นแนวราบเสมอนะครับ อันที่3นะครับแก๊ส นะครับแก๊สเป็นสถานะของสารที่นะครับ รูปร่างและปริมาตรนะครับผมมันจะไม่คงที่นะครับ สมมติว่านะครับคุณนำแก๊สนะครับอยู่ในขวดนะครับ1ใบนะครับอัดเข้าไปในลูกโป่งนะครับเดิมนะครับ แก๊สมันก็จะมีรูปร่างเหมือนขวดแต่พอครูอัดเข้าไปในลูกโป่งรูปร่างมันก็จะเปลี่ยนไปเหมือนลูกโป่งทันทีนะครับเราเรียกว่านะครับรูปร่างของแก๊สเนี่ยมันจะ เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่แก๊สเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะเช่นเดียวกันนะครับก็คือในส่วนของปริมาตรนะครับปริมาตรของแก๊สจะเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุนะครับแก๊สเนี่ยมันจะมี คุณสมบัติข้อหนึ่งนะครับก็คืออนุภาคของมันเนี่ยจะอยู่กันแบบห่างๆนะครับ อนุภาคของแก๊สจะอยู่กันแบบห่างๆนะครับห่างๆวันนี้เป็นภาชนะ1ใบนะครับ อยู่กันแบบห่างๆการที่มันอยู่ห่างๆตัวนี้นะครับอนุภาคมันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระนะครับซึ่งแน่นอนนะครับแก๊สตัวนี้นะครับหากเรานำมันไปใส่ในภาชนะที่เล็กลงนะครับนำไปใส่ในภาชนะที่เล็กลงมันก็จะเกิดการบีบอัดนะครับให้มีปริมาตรที่น้อยลงนะครับหากเรานะครับนำไปใส่ในภาชนะที่ใหญ่นะครับตัวอนุภาคของแก๊สก็จะเกิดการฟุ้งกระจายนะครับทำให้ปริมาตรมันเนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับตัวอย่างเช่นตดของเรานะครับเดิมนะครับ ตดของเรานะครับมีปริมาตรนะครับอยู่ในก้นของเราเนี่ยนะครับนิดเดียวนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่ตดนะครับได้ออกมาสู่โลกภายนอกนะครับมันก็จะเกิดการฟุ้งกระจายนะครับนักเรียนที่นั่งหลังห้องนะครับถ้าหากว่าครูตดก็จะได้กลิ่นนะครับก็เป็นการ บ่งบอกว่า ตดนะครับซึ่งอยู่ในรูปของแก๊สเนี่ยสามารถฟุ้งกระจายได้ไปทั่วห้องนะครับเดิมตดมีปริมาตรเท่า บริเวณภายในก้นของเรานะครับและเมื่อมันออกมาปริมาตรของตดเนี่ยก็จะมากยิ่งขึ้นนะครับจนเท่ากับปริมาตรของห้องนี้นะครับซึ่งนักเรียนทุกคนก็จะได้กลิ่นนะครับตัวแผนภาพตรงนี้ก็จะเป็นแผนภาพนะครับสรุปนะครับ คุณสมบัติของของแข็งนะครับของเหลวแล้วก็แก๊สนะครับที่มีรายละเอียดที่เป็นการสรุปให้นักเรียนเนี่ยได้อ่านในหนึ่งหน้ากระดาษนะครับก็จะ เหมือนเดิมนะครับของแข็งมันก็จะบรรยายเหมือนเดิมนะครับมีอนุภาคเนี่ยอยู่ชิดกันมากนะครับสาเหตุที่มันอยู่ชิดกันมากก็เพราะว่ามันมีแรงยึดเหนี่ยวมากนะครับแต่ละอนุภาคมีแรงยึดเหนี่ยวมากมันก็จะอยู่ชิดกันมากนะครับจนทำให้มันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ส่งผลให้รูปร่างมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับนี่คือของแข็งนะครับซึ่งการจัดเรียงอนุภาคก็ดังรูปนะครับก็จะเห็นว่า แต่ละอนุภาคจะอยู่ชิดติดกันนะครับไม่ได้มีช่องว่างให้เกิดการเคลื่อนที่นะครับ อันที่สองนะครับของเหลวนะครับของเหลวเนี่ยนะครับ แรงยึดเหนี่ยวจะค่อนข้างมากนะครับแรงยึดเหนี่ยวจะค่อนข้างมากค่อนข้างมากนะครับหมายความว่ามันน้อยกว่าของแข็งพอแรงยึดเหนี่ยวน้อยกว่านะครับการจัดเรียงอนุภาคมันจะ อยู่ห่างกันมากขึ้นนะครับการที่มันอยู่ห่างกันมากขึ้นนะครับก็เป็นการบ่งบอกว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับมันสามารถเคลื่อนที่ได้ ซึ่งนะครับ การที่มันเคลื่อนที่ได้ตรงนี้แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้ของเหลวเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ตามภาชนะที่บรรจุนะครับแต่ว่าตัวของเหลวเนี่ยอนุภาคมันไม่ได้เกิดการฟุ้งกระจายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเทน้ำไว้ในแก้วนะครับมันก็จะไม่ฟุ้งขึ้นมาบริเวณปากแก้วนะครับปริมาตรมันก็จะอยู่เท่าเดิมนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ในส่วนของแก๊สนะครับแก๊สเนี่ยนะครับอนุภาคของมันเนี่ยจะมีแรงยึดเหนี่ยวน้อยมากๆนะครับคือค่อนข้างที่จะเป็นอิสระในแต่ละตัวนะครับแต่ละตัวจะสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระนะครับสมมติว่าในกระบอกตวงอันนี้นะครับมีแก๊สอยู่เต็มนะครับแก๊สก็จะกระจายอยู่ทั่วทั้งกระบอกตวงอันนี้นะครับเหมือนกับตดของเรานะครับคนตดหนึ่งคนนะครับได้กลิ่นทั้งห้องนะครับอนุภาคของอากาศที่ประกอบด้วยตดตรงนี้ก็จะฟุ้งกระจายไปทั่วห้องนะครับซึ่งจะส่งผลให้นะครับตัวแก๊สเนี่ยนะครับมีทั้งรูปร่างและปริมาตรที่ไม่คงที่นะครับก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนะครับ ในส่วนต่อมานะครับเป็นตารางนะครับตารางแสดงนะครับสมบัติของสารในสถานะต่างๆนะครับซึ่งในการพิจารณานะครับสมบัติของต่างๆในสถานะของสารเนี่ยเราก็จะพิจารณาอยู่ด้วยกัน4ข้อหรือว่า4ด้านนะครับอันแรกนะครับเราจะพิจารณาที่รูปร่างนะครับอันที่2พิจารณาที่ปริมาตรนะครับอันที่3ก็จะพิจารณาที่แรงยึดเหนี่ยวของอนุภาคนะครับแล้วก็พิจารณาที่การจัดเรียงอนุภาคว่าเป็นอย่างไรนะครับตารางนี้นะครับให้นักเรียนทุกคนนะครับจดนะครับแล้วก็บันทึกลงในสมุดประจำตัวให้เรียบร้อยนะครับเป็นการสรุปนะครับเกี่ยวกับสถานะของสารนะครับมาเริ่มกันที่ของแข็งนะครับตัวอย่างของของแข็งวันนี้กูมียางลบนะครับ1ก้อน นักเรียนสังเกตรูปร่างของยางลบนะครับตอนนี้ว่ารูปร่างมันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนที่อยู่นะครับครูใส่ยางลบเข้าไปในบิ๊กเกอร์นะครับรูปร่างยางลบยังคงเหมือนเดิมไหมครับ ยังคงเหมือนเดิมนะครับครูใส่ยางลบนะครับเข้าไปในกระบอกตวงนะครับรูปร่างยังคงเหมือนเดิมไหมครับ รูปร่างยังคงเหมือนเดิมนะครับนั่นหมายความว่ารูปร่างของยางลบเนี่ยนะครับซึ่งเป็นของแข็งเนี่ยมันจะคงที่นะครับมันจะคงที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนะครับ อันที่สองนะครับ ของเหลวนะครับ มีอยู่เหมือนกันนะครับของเหลวอยู่ในกระบอกนะครับเรียกว่ากระบอกชมพู่นะครับซึ่งตอนนี้รูปร่างมันก็จะเหมือนก้นของกระบอกชมพู่ถูกไหมครับเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนภาชนะครับเทลงไปในบิ๊กเกอร์นะครับเดิมเนี่ยกระบอกชมพู่มันจะลักษณะฐานกว้างแล้วก็แคบลงนะครับเทลงไปในบิ๊กเกอร์นะครับ จะเห็นว่ารูปร่างของน้ำก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับจากที่ฐานโค้งแล้ว รีบเข้าข้างในมันก็จะตรงเสมอกันนะครับเหมือนรูปร่างของก้นบิ๊กเกอร์นะครับ ครูเทลงไปในกระบอกตวงนะครับ จะเห็นว่ารูปร่างของน้ำก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับจากเหมือนบิ๊กเกอร์ก็จะไปเหมือนอะไรครับเหมือนตัวกระบอกตวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรูปร่างของเหลวเนี่ยคงที่ไหมครับ ไม่คงที่นะครับก็คือจะเปลี่ยนแปลงตามภาชนะนะครับ จะเปลี่ยนตามภาชนะที่บรรจุนะครับนี่คือรูปร่างของเหลวนะครับส่วนรูปร่างของแก๊สนะครับตามที่ครูยกตัวอย่างมาเมื่อกี้นะครับก็คือตดของเรานะครับเดิมนะครับตดรูปร่างก็จะเหมือนกับ ภายในก้นของเรานะครับพอออกมาสู่ภายนอกรูปร่างเปลี่ยนไหมครับ รูปร่างก็จะเปลี่ยนไปนะครับมาอยู่ตดใส่กระบอกชมพู่มันก็จะเหมือนกับกระบอกชมพู่นี้ครับตดในห้องนะครับรูปร่างมันก็จะเหมือนห้องนะครับเพราะว่ามันก็จะกระจายออกไปนะครับทั่วๆกันนะครับแน่นอนนะครับรูปร่างของแก๊สก็จะเปลี่ยนตามภาชนะที่บรรจุนะครับ แก๊สรูปร่างก็จะเปลี่ยนตามภาชนะเช่นเดียวกันนะครับ อันถัดมานะครับในด้านของปริมาตรนะครับปริมาตร เริ่มต้นกันที่ปริมาตรของของแข็งนะครับการหาปริมาตรของของแข็งเนี่ยถ้ามันเป็นรูปทรงเลขาคณิตนะครับหาได้จากนะครับถ้าเป็นตัวนี้เรียกว่าปริซึมฐานสี่เหลี่ยมนะครับซึ่ง หาปริมาตรได้จากเอาอัตราส่วนของความกว้างนะครับคูณความยาวแล้วก็คูณความสูงนะครับซึ่ง แน่นอนนะครับอยู่บนบีกเกอร์นะครับกว้างคูณยาวคูณสูงมันยาวเท่าเดิมมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะนั้นเนี่ยปริมาตรมันก็จะเท่าเดิมนะครับใส่ในตัว กระบอกชมพู่นะครับ แก้วรูปชมพู่ก็จะมีความกว้างความยาวความสูงเนี่ยเท่าเดิมนะครับนั่นหมายความว่าปริมาตรของของแข็งเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไหมครับปริมาตรของของแข็งมันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่ามันคงที่นั่นเองนะครับ อันต่อมานะครับของเหลวนะครับเดี๋ยวครูจะลองอ่านนะครับปริมาตรของของเหลวเนี่ย ในกระบอกตวงนะครับอ่านได้นะครับตรงนี้เนี่ย100นะครับ100 ml นะครับหรือว่า100มิลลิลิตรนะครับซึ่งเดี๋ยวครูจะลองเปลี่ยนภาชนะนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เทลงไปในบิ๊กเกอร์นะครับบิ๊กเกอร์ก็จะมีแถบวัดปริมาตรอยู่เหมือนกัน วัดให้หมดนะครับให้หมด อ่านค่านะครับอ่านค่าแล้วนะครับอ่านที่ระดับสายตานะครับ ก็จะได้100มิลลิลิตรเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับได้100มิลลิลิตรเหมือนกันนะครับ100เหมือนกันนะครับอันถัดมานะครับ เทใส่ในแก้วรูปชมพู่นะครับเทลงไปนะครับ จะเห็นว่าปริมาตรของของเหลวเนี่ยยังคงเป็น100นะครับยังคงเป็น100เหมือนเดิมนั่นหมายความว่าปริมาตรของของเหลวเปลี่ยนตามภาชนะไหมครับ ไม่เปลี่ยนนะครับนั่นหมายความว่าปริมาตรของของเหลวเนี่ย มันจะคงที่นะครับส่วนแก๊สล่ะครับแก๊สเนี่ยไม่ได้นำมาสาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยวก็จะขอยกตัวอย่างตัวเดิมนะครับตดของเรานะครับเดิมเนี่ยปริมาตรของตดมันก็จะเท่ากับปริมาตรของภายในก้นเรานะครับแต่เมื่อมันออกมาสู่ภายนอกนะครับปริมาตรนะครับมันก็จะเท่ากับห้องเรียนห้องนี้เลยนะครับตดในห้องก็เท่าห้องนะครับเพราะว่าได้กลิ่นกันทุกคนนะครับดังนั้นเนี่ย ตัวแก๊สเนี่ยนะครับ ปริมาตรมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนตามภาชนะเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะครับ ในข้อต่อมานะครับ ในข้อต่อมานะครับแรงยึดเหนี่ยวของอนุภาคนะครับแรงยึดเหนี่ยวของอนุภาคของของแข็งนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับมันจะมีค่า มากที่สุด นะครับมากที่สุดก็คือแรงเนี่ยยึดติดกันมากที่สุดนะครับของเหลวก็จะค่อนข้างมาก ค่อนข้างมากนะครับก็คือไม่เยอะมากนั่นเองนะครับอันต่อมานะครับแก๊สนะครับจะ น้อยที่สุดนะครับขอใช้คำว่าน้อยมากดีกว่านะครับน้อยมาก แก๊สเนี่ยแรงยึดเหนี่ยวก็จะน้อยมากซึ่งเมื่อนะครับ ของแข็งเนี่ยมีแรงยึดเหนี่ยวนะครับ ตัวครูบังนะครับ นะครับเมื่อนะครับของแข็งนะครับมี แรงยึดเหนี่ยวเนี่ยมากนะครับมันก็จะส่งผลให้อนุภาคของของแข็งเนี่ยจะอยู่ชิดติด กันนะครับชิดติดกันนะครับวงกลมเนี่ยแทนอนุภาคของของแข็งนะครับมันก็จะอยู่ชิดติดกันนะครับ ให้นักเรียนวาดตามครูได้เลยนะครับ อยู่ชิดติดกันจนไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับก็ส่งผลให้รูปร่างมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับส่วนของเหลวเนี่ยนะครับแรงยึดเหนี่ยวมันค่อนข้างมากนะครับมันไม่ได้มากที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยการจับกันเนี่ยก็จะอยู่กันแบบห่างขึ้นนะครับห่างขึ้น พอห่างขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้บางส่วนนะครับพอเคลื่อนที่บางส่วนนะครับมันก็เลยส่งผลให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปได้นะครับ ส่วนแก๊สนะครับมันก็จะอยู่กันแบบ ห่างๆนะครับห่างมากๆนะครับแล้วก็อยู่แบบไม่เป็นระเบียบนะครับอยู่กระจัดกระจายนะครับแล้วก็จะเกิดการ เคลื่อนที่นะครับไม่มีทิศทางนะครับเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับก็คือการ จัดเรียงอนุภาคของแก๊สนั่นเองนะครับ ตารางตัวนี้ก็จะเป็นตารางสรุปนะครับเกี่ยวกับสมบัติของสารทั้ง3สถานะนะครับของแข็งเนี่ยมีรูปร่างคงที่นะครับปริมาตรเนี่ยคงที่นะครับแรงยึดเหนี่ยวเนี่ยมากที่สุดนะครับการจัดเรียงอนุภาคก็จะชิดติดกันที่สุดนะครับของเหลวเนี่ยรูปร่างเปลี่ยนตามภาชนะที่บรรจุนะครับปริมาตรคงที่นะครับแรงยึดเหนี่ยวจะค่อนข้างมากส่งผลให้ อนุภาคเนี่ยอยู่ห่างกันนิดนึงนะครับ ส่วนแก๊สนะครับรูปร่างจะเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุนะครับซึ่งเหมือนกับปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับการจัดเรียงอนุภาคนะครับแรงยึดเหนี่ยวนะครับจะมีค่าน้อยมากนะครับส่งผลให้การจัดเรียงอนุภาคเนี่ยอยู่แบบห่างๆนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของวัตถุที่พบในชีวิตประจำวันนะครับในสถานะต่างๆนะครับเราใช้อยู่ทุกวันนะครับตัวอย่างเช่นนะครับแก้วกาแฟนะครับมันต้องทำจากวัสดุที่เป็นของแข็งนะครับ น้ำในแก้วนะครับน้ำกาแฟตรงนี้ก็จะมีสถานะที่เป็นของเหลวนะครับส่วนไอ้น้ำที่เกิดการระเหยขึ้นมานะครับควันตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ในสถานะของแก๊สนะครับ ครูมีใบงานให้นักเรียนเนี่ย1ใบนะครับหลังจากดูคลิปตัวนี้แล้วเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยนะครับทำใบงานให้เรียบร้อยนะครับใบงานตัวนี้นะครับได้แจกไปแล้วนะครับเกี่ยวกับสถานะของสารนะครับตัวอย่างเช่นนะครับสาร A นะครับ สาร A มีรูปร่างนะครับเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุและมีปริมาตรคงที่รูปร่างเปลี่ยนปริมาตรคงที่น่าจะเป็นของแข็งของเหลวหรือแก๊สครับ แน่นอนครับมันเป็นของเหลวนะครับให้นักเรียนเนี่ยขีดถูกนะครับตรงสถานะที่ตรงกับข้อความที่เป็นข้อความบรรยายนะครับให้ถูกต้องนะครับทุกๆข้อนะครับ ข้อ9ข้อ10ข้อ11ก็จะเป็นรูปภาพนะครับลองดูนะครับว่าการจัดเรียงอนุภาคแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊สนะครับได้เรียนเนี่ยถ้าหากไม่เข้าใจนะครับลองย้อนคลิปกลับไปดูอีกรอบนะครับแล้วก็ทำไปพร้อมๆกับคลิปนะครับหรือว่า ถ้ายังไม่เข้าใจก็สามารถ ทักมาถามครูได้นะครับหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ